The Company Man เป็นเกม Side Scroll Action Platformer ที่บอกเล่าเรื่องราวของจิม พนักงานออฟฟิศที่เพิ่งเข้ามาทำงานให้กับบริษัทแห่งนี้เป็นวันแรก ชายหนุ่มผู้มีปรัชญาชีวิตที่สอนโดยพ่อของเขาว่าชีวิตของเราก็เหมือนเกม โดยเฉพาะเรื่องของความมุ่งมั่นและความพยายามที่ต้องทำไปเรื่อยๆ จิมนั้นฝันว่าวันหนึ่งเขาจะได้เป็น CEO ของบริษัทนี้ครับทว่าฝันกลางวันของเขาก็จบลงทันทีเมื่อวิลเลียมหัวหน้างานแวะมาเจอเขาหมอนี่บอกให้เราหยิบคีย์บอร์ดขึ้นมาเพื่อใช้ต่อสู้ จากนั้นการเดินทางของจิมก็เริ่มต้นขึ้นนะครับ ทั้งนี้แนวคิดของเกมในการสู้กับพนักงาน หรือว่าศัตรูคนอื่นๆไม่ใช่การทำลาย แต่ว่ามันเปรียบเหมือนการไล่คนคนนั้นออกไปจากบริษัทมากกว่า ทั้งนี้ในฝั่งของเราที่ชอบกินกาแฟมากๆนะครับ ตัวเกมก็กำหนดให้จุดกินกาแฟเป็นตำแหน่ง checkpoint และยังช่วยเติมเลือดให้อีกด้วย กระทั่งเราก็ไปจนได้เจอวิลเลียมในที่สุด วิลเลียมนั่นเหมือนจะรู้ว่าเราไม่ใช่พนักงานธรรมดาทั่วไป เขาจึงบอกกับตัวเอกว่าตรงนี้เป็นที่ทิ้งขยะต่างๆ จากฝ่ายบุคคลไปยังแผนกบริการลูกค้า เขาอยากให้เราปิดสวิตช์เครื่อง แต่พอทำแบบนั้น สิ่งที่เกิดขึ้นมันทำให้เรารู้ว่าหมอนี่โกหกเราครับ เพราะว่าเครื่องดังกล่าวเป็นเครื่องส่งจดหมายของมิสเตอร์อีแวนที่ดูแลฝ่ายบุคคลอยู่ เขาโกรธเรามาก ในขณะที่วิลเลียมก็แกล้งไม่รู้ไม่ชี้ จนทำให้จิมนั้นโดนลดขั้นให้ลงไปทำงานในชั้น Customer Service ที่อยู่ชั้นล่างสุดของตึกแห่งนี้จนได้ ต้องบอกว่าหลังจากนี้จะเป็นการไต่ระดับขึ้นไปของพระเอกที่ต้องการจะเป็น CEO ครับ โดยในแต่ละฉากก็น่าจะทำขึ้นมาแซวบริษัทในชีวิตจริงนั่นเอง จิมที่ลงมาถึงฝ่ายบริการลูกค้าก็พบว่าที่นี่นั้นมีส่วนหนึ่งเต็มไปด้วยขยะ และกองเก้าอี้พังๆถูกทิ้งเอาไว้ ก็จะได้เจอกับพนักงานที่ทำหน้าที่รับสายจากลูกค้านะครับ พนักงานเหล่านี้ตอนรับสายก็ต้องอดทนนะครับ แต่ว่าในใจก็หัวร้อนจนต้องพ่นไฟระบายออกมาตลอดเวลาแบบนี้ แน่นอนนะครับว่าสิ่งที่เราทำได้ก็คือโจมตีให้พวกเธอได้หลุดพ้นไปจากบริษัท หรือว่าจะวิ่งข้ามๆมาก็ได้เช่นกัน ซึ่งนอกจากพนักงานรับสายแล้ว เรายังได้เห็น intern หรือว่าพนักงานฝึกหัดโดนส่งดิ่งเหวลงมาด้วย เรียกได้ว่าเป็นองค์กรที่ไม่น่าอยู่เอาซะเลยนะครับ มันจึงยิ่งทำให้จิมนั้นอยากขึ้นไปเป็น CEO แล้วก็เปลี่ยนแนวทางการบริหารงานใหม่ให้ได้ เหตุการณ์สำคัญของฝ่ายบุคคลนั้นเริ่มต้นเมื่อเราได้เจอกับหัวหน้าแผนกย่อยของฝ่ายนี้ครับ จิมพอได้เจอก็เอ่ยปากถามหาห้องน้ำว่าอยู่ที่ไหน แต่ว่าในฝั่งของเฮียแกก็หัวร้อนขึ้นมาเพราะเขาไม่ได้มีหน้าที่มาตอบคำถามอะไรพวกนี้วันนี้ก็เลยเอาเชือกติดไฟมาฟาดให้เรากลับไปทำงานต่อแหมนี่มันโรงงานนรกโดยแท้จริงคุณผู้ชมครับทว่าจิมก็คงจะไม่ยอมง่ายๆเขาก็เลยจับดาบคีย์บอร์ดมาต่อสู้จนทำให้หมอนี่หนีไปในที่สุด โดยต่อจากนั้นศัตรูคนนี้ก็จะโผล่มาอีก 2-3 ครั้งนะครับ ซึ่งบางครั้งเขานั้นเหมือนจะจำเราไม่ได้อีกด้วย กระทั่งจิมก็ไปถึงห้อง Intern Generator ที่เป็นห้องบอส สรุปแล้วหัวหน้าแผนกคนดังกล่าวนั้นเป็นฝาแฝดคุณผู้ชมครับ ผมก็ว่าทำไมเขาจำเราไม่ได้ จากนั้นการต่อสู้ก็ได้เริ่มต้นขึ้น จิมได้ทำลายเครื่องมือทรมานพนักงานฝึกหัดพร้อมกับการเข้าสู่โซนถัดไปของฝ่าย Customer Service ณตรงนี้เราจะเจอพนักงานเอกสารที่สภาพโทรมมากๆนะครับ แล้วก็ได้เจอกับคุณป้าเข็นลำโพงจับไมค์เพื่อประกาศข่าวสารในบริษัท คือผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าบริษัทในไทยมีตำแหน่งนี้หรือเปล่า แต่ว่าการโจมตีของป้าก็คือไฟลุกรอบตัวแบบนี้เลยครับ จากนั้นหัวหน้าแผนกตัวจริงก็ปรากฏตัว เขาก็คือมิสเตอร์เครกหมอนี่รู้ว่าจิมเป็นคนทำลายเครื่องจักรผลิต intern เขายังด่าทอเราก่อนจากไปด้วยนะครับว่าไอ้ขี้แพ้อย่างเราน่ะเป็นตัวถ่วงของบริษัท พระเอกจึงเดินทางต่อไปเรื่อยๆจนถึงห้องทำงานของมิสเตอร์เครกนะครับ จิมก็เอ่ยปากขอโทษที่ตนเองชอบแวะไปพักกินกาแฟบ่อยไปหน่อย แถมยังทำลาย intern machine ด้วย จิมน่ะอยากทำงานที่นี่นะ และเราก็มองว่าตนเองควรได้รับการเลื่อนตำแหน่ง แต่ทว่าในฝั่งของมิสเตอร์เครกจึงบอกให้เราพิสูจน์ฝีมือให้ดู การต่อสู้หลังจากนั้นจึงได้เริ่มต้นขึ้น สู้ไปสักพักก็ต้องบอกคุณผู้ชมว่าอาการโรคหัวใจของมิสเตอร์เครกกำเริบ จิมก็เลยเป็นฝ่ายชนะ ส่งผลให้บอสต้องยอมให้คูปองกินกาแฟฟรีกับเรา1ใบ จากนั้นเขาก็หายไปส่วนจิมก็ออกเดินทางต่อ ผ่าน training room แล้วก็ตรงนั้นเองที่เราจะได้เจอกับ Chairman of Good Water หรือว่าประธานบริษัทน้ำดีเป็นครั้งแรกนะครับ ประธานนั้นบอกว่าเขาจับตาดูเราอยู่พักใหญ่แล้ว และตอนนี้เขาคิดว่าเราพร้อมแล้วที่จะได้ฝึกอีเมล training ซึ่ง Chairman นั้นต้องการให้เรายิงปืนอีเมลใส่เด็กฝึกงานคนนั้นนะครับทว่าในเชิงของ gameplay แล้วมันก็คือการ up skill ใหม่นั่นเอง และ skill นี้ก็มีชื่อว่า Email Blaster ที่เป็นเสมือนการยิงปืนลำแสงใส่ศัตรู เอาล่ะไปกันต่อนะครับ จิมจะขึ้นลิฟต์มาที่จุด checkpoint ที่บริเวณ reception หรือแผนกต้อนรับที่อยู่โถงหน้าของบริษัท ประเด็นเนื้อเรื่องสำคัญก็คือเราจะได้เจอกับอลิสพนักงานต้อนรับสาวสวยตรงนี้ ทั้งสองได้พูดคุยแล้วก็กินกาแฟด้วยกัน แล้วมันทำให้เรารู้ว่าข่าวการได้เลื่อนตำแหน่งตั้งแต่ทำงานวันแรกของการทำงานของจิมนั้นรู้ไปทั่วองค์กรเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ในความหมายก็คือเขาได้เลื่อนงานจากฝ่ายบริการลูกค้า ขึ้นไปยังฝ่ายบุคคลที่จะเป็นด่านที่ 2 หลังจากที่อลิสติดบัตรใหม่ให้กับเรา นอกจากนั้นบัตรกาแฟฟรีที่ได้มาเราจะเอาไปใช้ up skill ที่ร้านกาแฟที่อยู่ฝั่งขวามือในชั้นนี้อีกด้วยนะครับ เช่นการเพิ่ม Health Point เพิ่ม Energy Point อะไรทำนองนี้ หรือว่าจะเป็นกิมมิคฝั่งซ้ายสุดของฟลอร์ก็จะเป็นประตูทางออกนะครับ ที่เราจะออกไปไม่ได้ในตอนนี้ วิ่งเข้าไปมันก็จะหมุนๆกลับเข้ามาใหม่อีกรอบ เอาเลยครับเมื่อขึ้นมาที่แผนก Human Resource ได้แล้วนะครับคือเปิดลิฟต์มาปุ๊บไม่นานเราก็ได้เจอกับอีแวนเลยทั้งนี้หมอนี่ออกมาเพื่อทำลายทางไปต่อแล้วให้เราตกลงไปยังชั้นล่างที่เต็มไปด้วยเอกสารมากมายคือออฟฟิศฝ่ายบุคคลของจริงก็น่าจะประมาณนี้มั้งครับเอกสารสำคัญต่างๆต้องเยอะหน่อยทั้งเอกสารพนักงานเอกสารลูกค้าเยอะแยะไปหมดทีนี้ในฝั่งของศัตรูที่เราได้เจอก็จะเปลี่ยนไปด้วยซึ่งฝ่ายบุคคลจะมีพนักงานที่เอาหนังสือมาฟาดมีสาวออฟฟิศที่ปาจรวดกระดาษโจมตีนักประดาน้ำที่ว่ายลงไปในกองเอกสารและพนักงานที่เอาเก้าอี้มาสไลด์ไปกับพื้นอาคารแบบนี้เลยครับกระทั่งเราก็ไปจนถึงห้องทำงานของมิสเตอร์อีแวนจิมบอกกับเขาว่าผมไม่อยากทำงานเคลียร์เอกสารพวกนี้ไปตลอดหรอกนะตัวเอกก็เลยเปิดฉากสู้กับบอสคนนี้ในที่สุด เอาชนะมาได้แล้วก็ตามธรรมเนียมเลยครับบอสจะให้คูปองกาแฟฟรีกับเราและก่อนจะลงไปยัง reception นาย chairman จะมาโผล่อีกรอบเพื่ออัปเกรดปืนให้ครับผนวกกับออกคำสั่งให้เรายิงใส่ intern คนนี้เพื่อไล่หมอนี่ออกจากบริษัทไปอีกคนระบบการเล่นก็จะวน loop แบบนี้นะครับเคลียร์แผนกนั้นๆแล้วก็วนกลับมาที่ reception ทว่ามาคราวนี้บทสนทนาระหว่างจิมกับอลิสนั้นกำลังบอกเราว่าจิมนั้นเบื่อระบบการทำงานของที่นี่มากและเมื่อไหร่ที่ตัวเอกได้เป็น CEO เราจะเปลี่ยนองค์กรนี้ให้ดีขึ้นจากนั้นทั้งสองก็จะกินกาแฟด้วยกันและมันสะท้อนความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นมากๆของทั้งคู่นะครับจากนั้นก่อนจะแยกทางกันหญิงสาวก็จะให้ tag level 3เพื่อขึ้นไปยังแผนก Accounting หรือว่าแผนกบัญชีต่อไปนั่นเอง เอาละครับขึ้นมาถึงด่าน 3 แรกเห็นก็รู้ได้เลยว่าแผนกนี้น่าจะมีความเย็นจับใจกว่าทุกชั้นแน่นอนเพราะว่าอาคารส่วนนี้มีน้ำแข็งเกาะกระจายไปทั่วเหมือนกับว่ามีคนเปิดเครื่องทำความเย็นทิ้งเอาไว้ข้ามคืนครับในส่วนของจุดเด่นของด่านนี้ก็คงเป็นภาพของกองเงินกองทองที่อยู่ด้านหลังจากนั้นเราก็จะได้เจออีเวนต์ของคน2คนคุยกันเนื้อหานั้นบอกว่ารายได้ของบริษัท Good Water ปีนี้มันสุดยอดมากผู้หญิงคนขวาก็ถามต่อว่าทำไมเราไม่ประกาศปันผลให้พนักงานล่ะแต่ว่าชายร่างใหญ่กลับให้เหตุผลนะครับว่าบริษัทยังรับความเสี่ยงมากๆอยู่เราควรจะเอาเงินไปลงทุนกับฝ่ายวิจัยและพัฒนาดีกว่าจากนั้นทั้งคู่ก็แยกตัวหายไปในที่สุดครับ มาว่ากันถึงศัตรูของแผนกนี้กันบ้างนะครับเราก็จะได้เจอกับคุณป้าฝ่ายบัญชีที่สร้างน้ำแข็งขึ้นมาโจมตีใส่เราได้เจอกับมนุษย์ยักษ์ที่ใช้แฟ้มฟาดออกมาเป็นคลื่นน้ำแข็งแต่ที่น่าสนใจก็คือการสำรวจในชั้นนี้เราจะได้เจอเพื่อนด้วยนะครับเขาคนนี้มีชื่อว่าเฟร็ด เฟร็ดบอกว่าเขามาจากชั้นบนเพื่อเอาเอกสารมาติดต่อรับเงินค่าจ้างโดยก่อนจะแยกทางกันเขาก็ยังเปรยๆในเชิงชักชวนด้วยนะครับว่านายอยากมีรายได้โดยไม่ต้องทำงานหรือว่าการใช้เงินทำงานแบบ passive income ไหมล่ะซึ่งคุณผู้ชมที่อยู่ในวัยทำงานก็น่าจะเข้าใจเรื่องนี้นะเอาละครับทั้งว่าสุดท้ายแล้วเราก็ปฏิเสธไปนะครับแล้วก็ออกเดินทางต่อจนไปถึงห้องบอสจนได้ บอสคนนี้ผมเองก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับว่าเขาชื่ออะไรแต่ที่รู้ก็คือคำพูดของจิมที่บอกไปว่าผมเบื่อที่จะรับคำสั่งจากหัวหน้าจอมขี้เกียจแล้วล่ะหมอนั่นจึงพยายามไล่เราออกมาจนต้องต่อสู้กันในที่สุด ล้มหัวหน้าได้อีกครั้งจิมก็เข้าสู่โซนที่2ของแผนกที่จะมีศัตรูใหม่ๆเพิ่มเข้ามาอีกนะครับได้แก่พนักงานที่ใช้คีย์บอร์ดเป็นปืนยิงลูกบอลใส่เรากับเจ้าหน้าที่ที่ปีนชั้นหนังสือด้วยอุปกรณ์ปีนหน้าผาซึ่งเมื่อผ่านไปได้นะครับเราจะได้พบกับผู้หญิงในร่างเงาในตอนแรกคนนั้นเธอคนนี้ก็จะเป็นหัวหน้าแผนกบัญชีของบริษัทนามว่านาเดีย เธอที่มาพร้อมกับหุ่นยนต์แมงมุมบ่นกับเราด้วยนะครับว่ามันยากแค่ไหนรู้ไหมกับการที่จะทำให้งบการเงินของบริษัทนี้สมดุลได้ส่วนนายนะเป็นเหมือนหนี้สินเป็นภาระขององค์กรโดยแท้จริงการต่อสู้จึงเริ่มต้นขึ้นครับ เมื่อเอาชนะนาเดียได้แล้วชายแมนก็ออกมาอีกพร้อมกับบอกว่าการไม่ปันผลให้พนักงานคือการตัดสินใจที่ผิดพลาดของนาเดียและประธานยังหวังว่าเราจะไม่ทำพลาดแบบนาเดียอีกก่อนจะปลดอาวุธใหม่ให้กับเราเพื่อใช้เดินทางต่อสู้กันต่อไปทั้งนี้เหตุการณ์ต่อจากนั้นมันจะต่างออกไปจากเดิมนิดหน่อยตรงที่จิมเกิดอาการเป็นลมขึ้นมาครับวินาทีนั้นเองที่ภาพในวัยเด็กย้อนกลับมามันคือตอนที่เราเล่นเกมกับพ่อในตอนเด็กซึ่งเราจะเห็นว่าพ่อเองก็ไม่ทำงานและออกมาใช้ชีวิตไปเรื่อยๆที่บ้านเช่นกันแม่ของจิมที่อดทนมานานก็รับไม่ไหวอีกต่อไปครับสุดท้ายเธอก็เลยทิ้งเรากับพ่อไปอยู่กับ CEO ของบริษัทแห่งหนึ่งเด็กน้อยจิมที่ยืนเห็นภาพทั้งหมดก็เลยฝังใจว่าถ้าวันหนึ่งได้เป็น CEO บ้างแม่ก็น่าจะกลับมาหาสินะแต่ว่าอันที่จริงแล้วมันก็เป็นเพียงแค่ความคิดในวัยเด็กของเขาเท่านั้น ทั้งนี้เรื่องราวก็ได้เล่าต่ออีกหน่อยก็คือเหมือนกับว่าในท้ายสุดจิมก็ได้ย้ายไปอยู่กับแม่ในบ้านของสามีใหม่ครับแต่ว่าพระเอกก็กลับโดนลูกชายของ CEO คนนั้นทำร้ายตั้งแต่เด็กๆด้วยเช่นกัน เอาละครับจากนั้นตัวเอกก็ฟื้นกลับมาอีกครั้งพร้อมกับพบว่าเขามาอยู่ที่แผนก reception เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งคนที่ช่วยเราเอาไว้ก็คือเฟร็ดนั่นเอง จากนั้นเราก็จะได้คุยกับอลิสพร้อมกับบัตรผ่านสู่ชั้นต่อไป และนี่จะเป็นแผนกที่ทำให้เรารู้สักทีนะครับว่าบริษัทนี้ทำธุรกิจอะไรด้วยวิธีการแบบไหน ซึ่งมันก็คือแผนก Research and Development หรือว่าแผนกวิจัยและพัฒนานั่นเองครับ จิมพอได้เข้ามาเหยียบแผนกนี้ก็รู้ทันทีนะครับว่า Good Water นั้นทำธุรกิจที่ตรงตามชื่อเลย นั่นก็คือบริษัทผลิตแล้วก็ขายน้ำดื่มนะครับ แต่ว่าที่น่าสนใจก็คือ ภายในแท้งบรรจุน้ำกลับมีมวลสีดำๆลอยปะปนอยู่ด้วย แต่ว่าก่อนจะได้คำตอบทั้งหมดนะครับเรามาดูศัตรูที่จะได้เจอในโซนนี้กันก่อน พวกเขาจะมีทั้งเจ้าหน้าที่ที่เอาถังดับเพลิงมาติดหลังเพื่อทำเป็น jetpack แบบนี้ มีศัตรูที่เป็นคนงานนินจาที่ใช้ขวดน้ำเป็นดาวกระจาย แล้วก็พวกที่ปีนเพดานแล้วก็พ่นแก๊สสีเขียวออกมาครับ เอาละและอีเวนต์เนื้อเรื่องอันแรกจะเกิดขึ้นเมื่อจิมได้เจอกับเฟร็ดอีกครั้ง มาคราวนี้เขาบอกว่านายกำลังเห็นกระบวนการผลิตน้ำของบริษัทอยู่ แต่ในฝั่งของจิมก็งงว่าที่เขารู้ก็คือบริษัท Good Water นั้นเป็นบริษัทขายน้ำแร่มาตลอด แต่เพื่อนก็บอกว่าเมื่อก่อนนะใช่ แต่ว่าตอนนี้เราเปลี่ยนมาขายน้ำกรองหรือว่า filter water แล้ว ซึ่งมันเป็นความคิดอันชาญฉลาดของโบบาผู้เป็นหัวหน้าแผนกนี้ ที่สำคัญก็คือบริษัทไม่อยากให้ใครรู้เรื่องนี้หรอก เพราะบ่อน้ำแร่มันแห้งไปนานแล้ว มันจึงเป็นเหตุผลที่ทำให้เฟร็ดเริ่มสนใจงานที่มี passive income นั่นเองครับ สิ่งที่เราได้เจอต่อไปจะเป็นห้องทดลองที่มีน้ำแล้วก็ตัวอะไรบางอย่างคล้ายมนุษย์อยู่ด้านใน ต่อด้วยศัตรูที่เป็นนักกล้ามกับปืนฉีดน้ำของเขานะครับ ซึ่งหมอนี่อาจจะเป็นคนที่อยู่ในแทงน้ำก็ได้นะ และศัตรูตัวสุดท้ายก่อนเจอบอสก็คือนักวิทยาศาสตร์ขี่พัดลมแทนไม้กวาดแล้วก็โยนหลอดทดลองลงมาตัวนี้เลย ก่อนที่จะเข้าห้องบอสเราจะเห็นภาพห้องส้วมที่มีคนมากมายครับ พวกเขากำลังขับถ่ายออกมาเป็นวัตถุดิบในการผลิตน้ำ และวัตถุดิบที่ใช้ผลิตน้ำขายของบริษัท Good Water ก็คือ Poop Water ที่มีไอเดียมาจากโบบาผู้นี้ จิมรู้แบบนั้นก็เลยตัดสินใจต่อสู้กับเธอในที่สุด เอาละครับเมื่อล้มบอสลงได้แล้วการได้เจอกับ chairman อีกรอบในคราวนี้แม้จะเหมือนเดิมในด้านที่เขาจะมอบพลังให้แต่ว่าประธานกลับมีคำสั่งให้เราจัดการกับเฟร็ดที่เคยช่วยเราเอาไว้ครับทั้งนี้ประธานมีเหตุผลที่ทำแบบนั้นก็เพราะว่าเฟร็ดเอาความลับบริษัทไปแพร่งพราย chairman จึงให้เราจัดการเขาซึ่งจิมก็ทำตามนั่นทำให้เมื่ออลิสรู้เรื่องนี้เธอผิดหวังกับเรามากและไม่ต้องการที่จะยุ่งเกี่ยวกับจิมอีกหญิงสาวให้แท็กกับเราแล้วก็ไม่สนตัวเอกอีกเลยนับจากนั้น เอาละครับการเลื่อนขั้นของตัวเอกนั้นทำให้เราได้เข้าสู่แผนก marketing ซึ่งฝ่ายการตลาดก็มีจุดเด่นตั้งแต่ดีไซน์ของฉากแล้วละครับเพราะที่นี่จะเต็มไปด้วยต้นไม้ประติมากรรมต่างๆรวมทั้งกิมมิคที่เป็นทีวีที่ว้าไปมาได้ในฝั่งของศัตรูของโซนแรกก็จะเป็นคุณป้าจิตรกรขี่กระรอกใช้พู่กันฟาดคนตีกลองเชิดสิงโตแล้วก็ฮิปปี้ขี่เมฆจิบกาแฟที่มาพร้อมกับ skill เครื่องหมายกดไลค์สีแดงกระทั่งเราก็ได้เจอกับบอสหัวหน้างานอย่างฟรานเชสกา character ของเธอจะเป็นเหมือนเซเลบสาวที่เราต้องมาเพื่อบอกให้เธอนำเสนอภาพลักษณ์ทางการตลาดใหม่ๆแต่ว่าหญิงสาวนั้นไม่สนนะครับแล้วก็ไม่ยอมเปลี่ยนแปลงด้วยทั้งสองก็เลยต้องต่อสู้กันในที่สุด เมื่อชนะได้แล้วเราก็จะไปกันต่อเรื่อยๆแบบไวๆนะครับเนื่องจากชั้นนี้อาจจะไม่ได้มีประเด็นเนื้อเรื่องสำคัญมากนักจิมจะเดินทางไปจนได้เจอบอสใหญ่ของแผนกครับหมอนี่มีชื่อว่าแบเรต character ของเขาจะมีลักษณะคล้ายกับกอริลลาเซเลบอีกเช่นกันกระทั่งเมื่อล้มบอสลงได้เราก็จะกลับมาที่ reception อีกรอบทว่าอลิสที่มักจะรอเจอพระเอกอยู่ตรงแผนกต้อนรับกลับกลายเป็นคนอื่นไปซะแล้วนะครับพอเข้าไปพูดคุยด้วยก็เลยรู้ว่าหมอนี่เป็นหนึ่งในฝาแฝดที่ดูแลแผนกบริการลูกค้าเขาได้เปลี่ยนบทบาทมาสวมวิกแล้วก็ทำหน้าที่ตรงนี้แทนหมอนี่ให้บัตรผ่านไปสู่ชั้นต่อไปกับเราพร้อมกับบอกว่าอลิสออกจากงานไปแล้วนะครับนั่นก็แปลว่าเธอจะไม่ได้รอเราณตรงนี้อีกต่อไปแล้วล่ะครับแต่ว่ายังไงก็ตามสิ่งที่รอดูแลคุณผู้ชมเสมอในด้าน IT ก็ต้องนึกถึง Advice สิครับ Advice ศูนย์จำหน่ายอุปกรณ์ IT ทั้งคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กการ์ดจอมอนิเตอร์และก็อื่นๆอีกมากมายโดยตั้งแต่วันนี้จนถึงสิ้นเดือนมิถุนายนนะครับคุณผู้ชมที่สั่งซื้อสินค้าจาก advice.co.th สามารถใช้ Code TMOOF6 เพื่อเป็นส่วนลดได้ด้วยนะยังไงก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับนึกถึง IT นึกถึง Advice จำหน่ายและซ่อมครบจบในที่เดียวครับและดูเนื้อเรื่องเกมมานานๆแบบนี้ก็อย่าลืมตัวช่วยอย่าง Ophtus แว่นถนอมสายตาจากการใช้งานคอมพิวเตอร์และจอทีวีครับด้วยคุณสมบัติตัดแสงสีฟ้าที่ทำให้ใส่สบายอีกทั้ง Ophtus มีขาแว่นที่บางและเบาแต่ก็ทนทานตกไม่แตกทำให้งอไม่หักคุณผู้ชมที่สนใจก็สามารถเข้าไปสอบถามข้อมูลได้ที่ facebook.com/ophtus โดยถ้าใช้ Code เดอะมูฟ ก็จะได้รับส่วนลด100 บาทด้วยนะครับ เอาละครับแผนกถัดไปรองสุดท้ายก็คือแผนก Sales and Legal ซึ่งเราจะได้เจอกับวิลเลียมอีกครั้งที่นี่ เขาจะแวะมาทักทายก่อนที่จะล่าถอยกลับไป ปล่อยให้ตัวเอกต้องสู้กับพนักงานที่แปลงร่างเป็น werewolf ได้นะครับ ซึ่งก็น่าจะได้รับแรงบันดาลใจมาจาก The Wolf of Wall Street มั้งครับ หรือว่าจะเป็นศัตรูที่เป็นคุณป้าฝ่ายกฎหมายคนนี้ รวมทั้งด่านที่มีลูกเล่นเรื่องการสลับด้านแรงโน้มถ่วงจนเราได้เจอกับวิลเลียมในชุด armor suit แล้วก็ต่อสู้กันในที่สุด ความน่าสนใจก็คือแม้จะเอาชนะศัตรูลงได้ แต่ว่าการเสียอลิสไปก็ทำให้จิมเลือกที่จะไม่ไล่วิลเลียมออก จากนั้นเราก็จะเข้าสู่อาคารห้องประชุมของกลุ่มประธานบริษัท พวกเขาบอกว่าเราผ่านบททดสอบทุกอย่างเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ อีกทั้งแผนการของประธานก็คือพวกเขาต้องการกำจัด CEO ฟรานซิสออกไปจากองค์กรแห่งนี้ เพราะว่าการบริหารงานของมอนนี่ไม่เป็นไปตามที่ประธานอยากให้เป็น เราจึงได้บัตรเข้าสู่ห้องทำงานของฟรานซิสในที่สุด ซึ่งก็ต้องย้ำกับคุณผู้ชมอีกทีนะครับว่านี่คือการทำงานวันแรกของเรานะ แต่ว่าความสุดก็คือจิมกำลังจะกลายเป็น CEO คนใหม่ และสิ่งที่เขาต้องทำก็คือการเอาชนะฟรานซิสลงให้ได้ อย่างไรก็ตามเมื่อทั้งสองได้เจอกันนะครับฟรานซิสกลับบอกกับเราว่า เขานี่แหละที่เป็นคนบอกให้ฝ่ายบุคคลรับพระเอกเข้ามาทำงานที่นี่ เพราะว่าเขารับปากกับแม่เราไว้ ว่าเขาจะเป็นคนฝึกฝนเราด้วยตัวเองนะครับ แต่ว่าสุดท้ายเมื่อสิ้นคำพูด ทั้งคู่ก็ต่อสู้กันจนได้ในที่สุด เมื่อชนะฟรานซิสได้แล้วนะครับคุณผู้ชมจะเห็นว่าวิลเลียมก็จะมาช่วยเราด้วยอีกแรง แต่ว่าความจริงที่ฟรานซิสบอกกับเราก่อนโดนกำจัดออกจากบริษัทก็คือ ผู้เป็นเจ้าของกิจการจริงๆกลับเป็น The Machine หรือว่าเครื่องจักรสังหารต่างหาก และมันคงเป็นการเปรียบเปรยของผู้พัฒนานะครับที่จะให้องค์กรนี้เป็นดั่ง Corporate Machine หรือว่าองค์กรเครื่องจักรที่ดูแลพนักงานและเจ้าหน้าที่เหมือนหุ่นยนต์ที่ไม่มีชีวิตจิตใจ จิมพอรู้แบบนั้นก็ขึ้นไปยังยอดตึกเพื่อต่อสู้ชี้ขาดกับบอสใหญ่ที่แท้จริง และเขายังตัดสินใจแล้วว่าหลังจากที่จัดการหุ่นยนต์ตัวนี้ลงได้ เขาจะลาออกแล้วก็ไปตามหาอลิสให้เจอ จิมยังปฏิญาณกับตนเองด้วยนะครับว่า ฉันจะกลับบ้านไปอาบน้ำแล้วก็นอนกลางวันให้หนำใจเลยล่ะ และนี่ก็คือช่วงสุดท้ายของเกมเกมนี้นะครับ ซึ่งมันจะจบยังไงให้คุณผู้ชมได้ดูไปยาวๆนะ และสำหรับวิดีโอนี้เดี๋ยวมูฟลาไปก่อนครับ แล้วพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ
Hey there, dreamer. <laughs>